คดีสวฮั้ว ต่างฝ่ายต่างก็รุก เมื่อวานนี้นะครับคณะอนุกรรมการของ dsi ก็มีการสรุป นะข้อเท็จจริงเสนอเพื่อจะเสนอคณะกรรมการ นะคดีพิเศษ ที่จะพิจารณาในวันที่ 6 มีนาคมก็คือไม่กี่วันนี้นะครับ นะโดยสรุปบอกว่า จากการ รวบรวมข้อเท็จจริง นะที่จะเสนอต่อคณะกรรมการในการที่จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ นะมีข้อมูลครบถ้วน นะแล้วก็มีหลักฐานชัด นะว่าการฮั้วสวนั้นมันเกิดขึ้นจริง นะโดยมีหลักฐานมีโพยมีอะไรต่างๆนะว่าเชื่อว่ามีการฮั้วจริง และอยู่ในข่ายที่จะต้องดำเนินคดีในข้อหาอ้างยี่ ข้อหาเกี่ยวกับความมั่นคง และข้อหาเกี่ยวกับการฟอกเงิน ก็มีการสรุปแล้วก็แถลงข่าว นะบอกว่าเอาละมติของคณะอนุกรรมการนั้นเนี่ยนะครับเห็นควรให้คดี พิเศษนะครับให้คดีนี้เป็นเรื่องของ dsi ที่ต้องพิจารณา นะแต่ในขณะเดียวกัน นะ วันนี้นะครับในส่วนของกกต.ก็มีการแถลงเช่นเดียวกันบอกว่าทางส่วนของกกต.เองก็ตั้งคณะ อนุกรรมการพิเศษเหมือนกัน <laughs> โดยคณะอนุกรรมการพิเศษของกกต.นั้นก็จะประกอบด้วยหน่วยงานของรัฐ นะที่อยู่นอกจากเจ้าหน้าที่กกต.ก็จะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะ dsi หรือคดีพิเศษนี่แหละแล้วก็สำนักงาน ฟอกเงิน นะก็จะรวมมาเป็นคณะอนุกรรมการด้วย ก็ต่างคนต่างตั้งนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการสืบสวนไต่สวน นะจริงๆแล้วการตั้ง พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมในการเป็นกรรมการหรืออนุกรรมการสอบสวนเนี่ยนะครับของกกต.นั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่กฎหมายบัญญัติเป็นอำนาจของกกต.แต่ปัญหาและความกังวลนั้นก็คือว่า ฝีไม้ลายมือของกกต.ในการที่จะสอบพยานคดีระดับซับซ้อนแบบนี้เนี่ยนะจะทำได้หรือไม่ซึ่งกกต.ก็ยอมรับว่าคดีนี้เป็นคดีที่เขาเรียกเลยนะ มันซับซ้อน นะครับมีความสลับซับซ้อนค่อนข้างมากจึงจำเป็นจะต้องแต่งตั้งเจ้าพนักงานในหน่วยงานของรัฐในหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมด้วย นะกระบวนการของกกต.ประชาชนจะเชื่อมั่นในขนาดไหนเพียงใดอันนี้กกต.ต้องพิสูจน์ฝีมือ ข้อครหาต่อเลขากกต. ประชาชนก็ยังจ้องมองอยู่ นะครับว่าเป็นอะไรยังไงหรือไม่ นะแม้กระทั่งคณะกรรมการกกต.เองประชาชนก็จับจ้องอยู่เช่นเดียวกันว่าคดีนี้นะจะเป็นเสือกระดาษไหม จะเป็นการลากเวลา นะให้เลยกว่า5 ปีไปหรือไม่ เพราะว่าคดีเท่าที่ทราบข้อมูลนะครับบอกว่าปี 2567เนี่ยคดีที่ร้องนะ ต่อกกต.นี่มีถึงเท่าไหร่นะ577 เรื่อง แล้วก็พิจารณาไปแล้ว100 กว่าเรื่องส่งศาลฎีกาไปตั้งแต่2 เรื่องใช่ไหม นะครับ แล้วโอ้ถ้าดูสถิติแล้วนะครับ พิจารณาไป100 กว่าเรื่องส่งศาลฎีกาแค่2 เรื่องอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันแล้วคดีฮั้วสว เท่าที่ผมทราบวันนี้เมื่อวานก็พูดถึงเรื่องหนาหูไป นะมันหนาหูเรื่อง บอกว่าเอากลุ่มสวฮั้วเนี่ยเขาก็พยายามละพยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ให้ dsi รับคดีนี้ไปอยู่ใน การสืบสวนสอบสวนของ dsi เพราะเขาก็แน่ใจว่า ถ้า dsi รับเมื่อไหร่แล้วแน่นอนนะครับการสอบสวนสืบสวนเนี่ยมันจะมีความละเอียดมีความกระจ่างแล้วก็จะเร็ว แต่ถ้าเรากกต.สอบแล้วแน่นอนว่านะครับถ้าจะสอบพยานถึงหลักพันหลักหมื่นปากเนี่ยนะฮะ ไม่น่าจะจบภายใน5 ปีนี้นะอันนี้คือเขามองอย่างนั้น นะครับก็เป็นหน้าที่ครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมว่าอีกส่วนหนึ่งวันนี้คือสวเองก็เขาเรียกว่าสู้อย่างเต็มที่ นะรุกอย่างเต็มที่เหมือนกันที่ไม่อยากให้ dsi นั้นรับคดีเป็นคดีพิเศษ ถึงขั้นมีการประชุมลับ นะมีสวคนหนึ่งนะเป็นยศพลตำรวจตรี ก็บอกว่านี้ผมใส่เสื้อสีน้ำเงิน นะผมพร้อมที่จะรับแจ้งความและไม่อยากรับแจ้งความผมพร้อมที่จะถูกแจ้งความในคดีข้อหาอ้างยี่ หรือว่าความผิดใดๆที่ dsi ตอบก็ขอให้มันจริงครับ คือถ้าสวเราบอกว่าเอาละเราพร้อมที่จะรับ ในการกล่าวหาเนี่ย ก็อย่าไปรุกอย่าไปต้าน นะยิ่งท่านต้านสังคมจะยิ่งประณามนะผมมองอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมว่าข้อเท็จจริงเรื่องการฮั้วสวเนี่ย มันค่อนข้างเป็นประจักษ์ต่อสังคม ผมว่าน้อยคนนะเวลาพูดเรื่องนี้แล้วที่เขาจะไม่เชื่อ บอกเอ้ยไม่จริงหรอกไม่มีการฮั้วจริงหรอกไม่มีการล็อบบี้หรอกไม่มีการจัดทำโพยหรอก ไม่เชื่อ นะผมว่าเกือบร้อยทั้งร้อยนะคนไม่ค่อยเชื่อยกเว้นพวกเดียวกัน นะถ้าประชาชนทั่วไปเขามองแล้วมันเป็นไปไม่ได้ นะครับในวิชาสถิติวิชาคำนวณที่มันจะออกมาสูตรแบบนั้น และล่าสุดเห็นบอกมีหลักฐานใช่ไหมฮะที่ใบอะไรนะเขาเรียกนะสอะไรนะสวอะไรนะจำไม่ได้แล้วที่ให้อนุญาตให้เข้านำไป เข้าไปใน คูหาการเลือกกาเบอร์ได้นะกาบัตรได้เนี่ยแต่ว่าด้านหลังนั้นกลับไปเขียนรายชื่อโพย นะรายชื่อสวที่จะต้องเลือกและก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นประเด็นเช่นเดียวกัน ผมว่างานนี้นะครับเอาเถอะนะเมื่อต่างฝ่ายต่างตั้งหลัก ก็ขอให้อยู่ในหลักของ ประโยชน์ของบ้านเมือง นะครับ นะสวบางคนออกมาพูดแบบนั้นแล้วนี่นะครับก็หวังอะไรหวังว่าจะระงับยับยั้ง นะระงับยับยั้งการทำหน้าที่ของ dsi นะของคณะกรรมการ dsi นั้น เพื่อที่จะ ถอย ขู่มาตรา 157 บ้างนะครับขู่กฎหมายเรื่องอื่นๆบ้าง เรื่องจริยธรรมบ้างจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรียุติธรรมบ้าง อันนี้ก็เป็นวิธีการ จนกระทั่งฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นสวอยู่ในบัญชีสำรองเนี่ยก็ลงไปช่วยในลักษณะบอกว่าเอาก็ร้องจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภาที่ขัดขวางการทำงานของ dsi บ้างเอาก็ต่างคนต่างตั้งหลักสู้กันไป นะไอ้เรื่องสิทธิ์ก็ว่ากันเป็นเรื่องของสิทธิ์นะครับ นะสิทธิ์ก็ว่าเป็นเรื่องของสิทธิ์แต่ว่าเรื่องการตรวจสอบผมถือว่าต้องมอบหมายให้ หน่วยงานและส่วนงานที่เขามีอำนาจหน้าที่ที่สามารถทำได้ เรื่องการตั้งกรรมการของกกต.ก็พิจารณาในเรื่องของมาตรา 77 วงเล็บ 1 ไป นะที่ถ้ามีการฮั้วกันจริงมีการทำมีการจ่ายมีการให้ นะครับก็สอบสวนไต่สวนไป แต่ก็ต้องเอาข้อมูลของ dsi มาประกอบด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าข้อมูล dsi ละเอียดกว่ากกต.ผมเชื่อมั่น นะเพราะอะไรไหมบุคลากรเทคโนโลยีอะไรต่างๆนี่เขามีความพร้อมมากกว่า นะครับความละเอียดผมจะเชื่อเหนือกว่า นะแล้ว dsi เวลาสอบสวนคดีส่วนใหญ่เขามีความเห็นสั่งฟ้องสูงแต่กกต.เนี่ยสอบไป100 กว่าเรื่องบอกส่งศาลแค่2เรื่องโดยวิชาสถิติก็ โอกาสที่สวจะหลุดนี่มันจะเยอะ นะสวหัวโอกาสที่จะหลุดเนี่ยนะหลุดโดยอะไร1ลากยาว2การสอบโดยบุคลากรที่มันมีจำนวนไม่มากศักยภาพยังไม่พอเทคโนโลยียังไม่พอในการที่จะเอาพยานหลักฐานมา ส่งฟ้องศาลเนี่ยนะครับ นะมันก็จะกลับกลายเป็นว่าจะทำให้ผู้ต้องหานั้นต้องหลุดไป นะแล้วสุดท้าย สมาชิกวุฒิสภาหรือวุฒิสภาในกลุ่มหนึ่ง นะครับก็จะกลายเป็นกลุ่มที่ไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถที่แท้จริงแต่มาจากการฮั้ว ถูกไหมฮะมาจากการฮั้ว มาจากการรับเงินรับทองมาจากการจ่ายเงินจ่ายทองมันก็ไม่ใช่เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ถูกไหมผู้แทนของปวงชนชาวไทยนั้นอย่างน้อยต้องมาจากการเลือก นะที่แท้จริงแต่ไม่ใช่เกิดจากการฮั้ว นะแล้วสวฮั้วแล้วไปอยู่ในสมาชิกวุฒิสภาแล้วเนี่ยนะครับเกียรติและศักดิ์ศรีของวุฒิสภาเป็นยังไงล่ะวุฒิภาวะมันจะเป็นยังไงเราก็เห็นกันอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ผ่านมาไม่นานยังเห็นวุฒิภาวะขนาดนี้ ถูกไหมฮะแล้วสำคัญคือวุฒิสภาเป็นสภาซีเนียร์เป็นสภาสูง นะครับ ที่ต้องกลั่นกรองกฎหมายกลั่นกรองหลายๆอย่าง นะเห็นชอบในองค์กรอิสระ บุคคลในองค์กรอิสระ นะเขาเรียกว่าหลายๆส่วนก็เป็นการใช้อำนาจกึ่งตุลาการได้เช่นเดียวกัน คือความเห็นชอบ นะฮะหรือแม้กระทั่งการถอดถอนอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีคุณภาพอยู่พอสมควร ครับวันนี้เลยฝากกันไว้นะครับ อย่าไปต่างคนต่างรุกเลย ให้เป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายแล้วก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงออกมานะก็ คอยดูวันที่ 6 มีนานะครับว่า dsi นั้น 22 คนจะรับเป็นคดีสักกี่คน แล้วคนที่ไม่รับเป็นคดีพิเศษนั้นจะดูหน้าตาเป็นยังไงคอยติดตามกันต่อไปครับจำนงค์ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ